ไม่คือรถมันติดครับผม
มันติดที่ไหนรถอะครับ
ไม่เวลาผมเดินทางผมเดินทางจากกรุงเทพ
ติดที่ไหนอ่ะถ่ายนี่ด้วย
เดี๋ยวผมจะถ่ายลักษณะนี้แล้วคุณขับนะ
อ่า
ไม่ก็ผมก็ติดไงครับแต่เวลาผมรถติดจากผมมาจาก
ติดแล้วมัน
ไม่
กรุงเทพ
ให้กลางไหม
ได้ไม่ใช่กฎหมายให้ติดตรงนี้แล้วก็ให้หันมองข้างนะครับ
เออเขาเรียกดัดแปลงสภาพรถนะดัดแปลงสภาพ
เออเนี่ย
ไม่
รถ
ก็
นะ
ไม่ก็ของเก่ามันติดตรงนี้ได้อยู่แล้ว
มันติดได้ก็ต้องกลางออกเอาลองกลางดิกลางกลางกลางให้ดูดิ
ของเก่ามันมากับตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ก็ก็กลางได้ครับก็ดูได้แต่เวลารถมันติดอ่ะ
อ่ากลางดิ แล้วทำไมรถมันอยู่
แล้วเวลาคุณขับมาคุณดูหรือเปล่า
รถมันอยู่ตรงไหน
ไม่ครับก็ผมขับมาจากกรุงเทพ
น้องน้องมีเจตนาน้องมีเจตนาจะไม่กลางเลยน้องโอ้โหไปอย่างเงี้ยนะ
ที่นู่นเขาก็ไม่จับผมเพิ่งผ่านที่นู่นมาเอง
ที่ไหนล่ะครับที่ไหนเขามีตั้งด่านไหมเขาไม่มีตั้งด่านที่นู่นนะ
ที่วิภาครับ ก็ก็ผมอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าเออติดกระจกโอเคเขาก็ไป
อ่า เอาดูดูดูใบกำกับภาษีดูอะไรเอามาดูให้เรียบร้อยหน่อยเร็ว
นี่อะไรนี่นี่ครับ
เอาแล้วกลางออกนี้กลางออกกลางออกให้หมด
อ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกลางออกให้หมด กลางดูเนี่ย
สักครู่ดิครับใจเย็นดิพี่
เฮ้ยผมพี่ก็บอกพี่ไม่ได้ใจร้อนนะพี่น้องใจร้อนเอง
ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
อยู่ดีพี่ก็ขึ้นเสียงใส่ผมเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
พี่ก็บอกว่าไง อ่าแล้วไม่ต้องมาถ่ายที่ถ่ายคลิปนะถ่ายไปเลยเลยครับน้อง
เนี่ยผมถ่ายอยู่
ทำไมไม่ถ่ายตอนที่มันหุบล่ะ
เออ
ก็ผมถ่ายตอนหุบด้วย
เออมาถ่ายแล้วลง
เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงแน่เดี๋ยวผมลงแน่
ตอนหุบเออ
อย่ามาทำเป็นเก๋าไอ้หนู
ผมไม่ได้เก๋าผมอธิบายให้ดูว่าผมก็ติดที่นู่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็บอกเออติดติดยังก็ยังดีแต่พับไว้ก็ไม่เป็นไรก็วันหลังก็ออกใหม่ก็ได้แต่ผมก็บอกรถมันติดครับเขาก็บอกไม่เป็นไรเข้าใจ
ที่โต๊ะเลย
อะไรฮะ
ตัวอะไรรถยี่ห้ออะไร
เออ จี พี เอ็กซ์ ครับ
นะ
จี พี เอ็กซ์
ฮอนด้าหรือยามา ฮ่า
G G นี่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  จี พี เอ็กซ์ ครับ
ทีหลังอ่ะให้มันเรียบร้อยไม่ใช่โหมาเพราะตำรวจ
ไม่ผม
เรียกมาหน่อยทำเป็นโวยวายอ่ะ
แต่เวลาแต่แต่เวลาผมไม่เนี่ยมันรถติดแต่ผมผมมันผมแซงออกไม่ได้ไงแล้วมันรถติดข้างหลัง นี่นะ ใครที่ผ่านเส้นนี้นะระวังหน่อยนะที่อื่นไม่มีปัญหาไอสัตว์ที่นี่มีปัญหา ห่วย หาปวดร้อนขึ้นเสียงใส่กูก่อนอีกงง
เอามันร้อยเปล่า ลอยยังไงหัวหน้าลอยยังไงเดี๋ยวผมจะโพสต์เลย
ล้อรถ อย่าติดสัตว์นะ ขับเลยใช่ไหม ครับ มอเตอร์ไซค์เหรอ ไม่ทะเบียนเธอถูกสีอะไรสีเขียว ขาวเขียวขาว อ่ามาตรงนี้เลยน้องมาตรงนี้นะ ลองยังไม่มานะ วิชุดาวิชุดามาทางนี้ครับ ติดรังแผ่นป้ายหลังครับ